ดีครับ
วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องกาอายุสองขวบ ครึ่งมั้งประมาณนี้แหละ จะไปเพลินศิลป์วันแรกครับ พี่ขวัญ พี่ขวัญเป็นไกด์พี่ขวัญเป็นศิษย์เก่า พี่ขวัญจะพาน้องไป อันนี้คือวิธีการเก็บของในกระเป๋าของน้องก้ากระเป๋าสีเขียว
แต่ว่าหนูอยากได้กระเป๋าว่างหนูอยากได้กระเป๋าอย่างนี้หนูชอบ
กระเป๋าอะไรนะ
ชอบอยากได้กระเป๋าอย่างนี้หนูชอบ
อ่าเดี๋ยว
อ๋อได้ แล้วหนูจะเอาสีอะไรคะ
หนูหนูจะเอาสีม่วง
อุ้ยอันนี้ไม่ต้องเอาไป อันนี้ไม่ต้องเอาไปค่ะ หนูจะเอาสีม่วงนะ โอเค ได้เลย
อันนี้เหรอแต่ว่าหนูไม่เอาเข้าไป
อันนี้เอาใส่รถตู้ไปใส่รถตู้ไป แล้วก็ใส่รถตู้ไป
มาแล้วทุกๆคน
ใส่รองเท้าไป ใส่รถตู้ด้วย
ดิวัน หนูก็จะเอารถนี้ไปนะนี่
แล้วสะพายมาโอ้ยสะพายให้ อ่ะใส่หลัง พี่ขวัญใส่หลัง
หนูจะเอารถ
มา
ถือครับ
นี้ไปนะ
อ่าถือเลย ถือเลย ถือใส่กระเป๋าไป
สะพายสะพายมา
มันไม่ต้องเอาไปเพราะว่า
ไม่ใส่รถตู้ได้ค่ะ ใส่รถตู้ไปได้
มาน้องก้ามา
มันจำเป็นเอาไว้เล่นที่บ้าน
น้องก้าลากลากกระเป๋ารถดำมา
การลากกระเป๋าเร็ว อ่าลากเอง แล้วก็ลากเอง
ลากกระเป๋ารถดำมา
เอารถ เอารถนั้นมา เอารถนี้มันใส่ตรงนี้ ใส่ไว้ตรงนี้นะ
โอ้หล่อมาก
ไป
อยากให้
เอาอย่าลืมใส่รองเท้าสิมันก็
แต่งตัวหล่อ
ให้
ใส่รองเท้าก่อน
มาก
ใส่รองเท้าก่อน
ให้
ผิดข้าง ผิดข้างครับ ผิดข้าง อันนี้ อันนี้
ต่อไปพี่ต่อไปพี่จะให้สิบคะแนนแล้วให้เป็นนักระดำ
ให้สิบคะแนนแล้วก็ให้เป็นนักรถดำด้วย
นี่แล้วก็รถเคนนักรถเคนนักรถเคนรถนักรถตรง
เอา ใส่รองเท้านี้ก่อนครับ ไปเลย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ดูนะ
เสียบไว้จะได้ไม่ตก
นักรถเคนนักรถเคนรถนักรถ รถตรงรถ
ไป มาเลย
ตรง
มาแล้วก็มา
นี่ถ้าใครถ้าใครเรียน
มาสิ มาสิ
นี่ถ้าใครเรียน
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เรียนเก่ง หนูจะ
เอาแจรถมายัง
ให้เป็นนักระดำที่
อ่ะแล้วก็ออกมาเพื่อจะปิดบ้าน
ที่เก่งที่สุดในบ้าน
อ่ะมาครับคนหล่อครับมา
ก็ออกมาเร็ว ลงมาเลย ตึ้มเลย ว้าว โอเค
เยอะเยอะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อ่าฮะ
ไม่ตก ไม่ตก
ชน
ไปนะ
ชนอะไร
รถเคนไป
ตึงตึง
มา
ไอโซ
นักรถเคนพร้อมแล้วครับมาเลยครับ
ตีสู้
ได้ไหม
ไม่ได้
พวกไอ้ทำให้ดีกว่ามา น้องก็ไปรอข้างล่างครับ นี่ติดชื่อแล้วครับ นี่ติดชื่อน้องกันแล้วไป เอาถือไปให้ทวด อันนี้เอาไปให้ทวด ไป
อ้าว
โอ้ยพี่ขวัญไปรอที่รถแล้ว ไปน้องกันเร็วๆเอามาพ่อถือให้ทวดก็ได้
เป็นไรนี่หนู
ครับหนูน้องกันไปขึ้นรถกับพี่ขวัญเร็ว
ไม่ได้วันนี้ ไปไปกัน ล็อกเก่ง
ไปครับไป
ไปด้วย มันจำเป็นนี่
ฮะ รถเคนมันอะไรนะ
ไอ้
รถเคนมันยังไงนะ มันจำเป็นนะ ผมใช้คำว่าจำเป็น
เราได้อยู่กับมัน
เออ
ใส่กางเกงไป มาครับมา
อ้าว คนนี้พร้อมแล้ว เจ้าหญิงไหน ฮัลโหล
เจ๊เจ๊
ฮัลโหล
แม่แม่
ฮัลโหล
แม่แม่
พร้อมแล้วจ้า เจ๊เอ คนนี้ไปเรียนบ่อยแล้วไปไปเรียนมาเกือบสามปีแล้วไม่มีปัญหาเลยคนนี้เก่งมาก ส่วนคนนี้จะไปวันแรก เดี๋ยวว่าสตาร์ทรถให้ก่อน อุ้มมาอุ้มมา ไหน
เขาใช้ชื่อว่าครูอุ้ม
ครูอุ้มเหรอคะ
กูกากูกู อ่ะไปขึ้นรถขึ้นรถไป
อ่ะ
แมลงอะไร
บ๊ายบายนะพ่อบ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะให้พ่อไปด้วยไหม
ให้พ่อไปด้วย
ให้ไปด้วยไหม
อ่าโอเค
ไปด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้
ได้ไหม
ได้สิครับ
ไม่ได้
จุ๊บหน่อย จุ๊บ
อ่ะรักรักไม่อิฟรักไม่อิฟ
ไหล
รักไม่อิฟ
เอ้ are you ready everybody
แม่แม่
ปั๊ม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 
ไปแล้วนะ
แม่แม่
ไป
ไม่อะไร
ถึงแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาวันแรก
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับมาพี่ขวัญมาเร็วขวัญพาน้องไป
มาที่กันลงมา
ไป
เพื่อนน้องนะ เก่งมาก
เอ้ยไม่เอาพี่หูน้อยไปด้วยสิเดี๋ยวหาย
อันนี้เก็บกับแม่อีฟก่อนนะ ไปเป็นเพื่อนน้องก่อนไป
เข็น
ฝากไว้แม่อีฟฝากไว้กับแม่อีฟก่อน ไป
อ่ารถไว้ในรถ อ่าน้องกลับมาเข็นน้องกล้าถือเองได้ไหมครับ ก็ลากเองได้ไหมครับอ่าลากเอง
ลากเองเลยครับ
อ่าลากเองอ่ะ
ลากไปเองเลยเก่งมากเก่งมาก
ลากไปเองเลยครับ อ่า ไปทางไหนล่ะ ไปทางไหนนะ <laughs> ไปทางไหนน้องกล้าไปทางไหนพาพี่ขวัญไป ขวัญพาน้องไปเร็ว
มาพาน้องไปด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
เอ้ยน้องกาชน ไป
ไปไปบอกไปบอกโลกไปบอก
พี่ขวัญมาจับมือน้องหน่อยพี่ขวัญ
อยู่นี่นะ อิมี่ปีรอตรงนี้นะ
นี่อาจจะแม่มัว
<laughs>
เราอยู่ห้องนี้ เลิกเรียนนะ ไปกับของขวัญครับ
ไปกับพี่ขวัญเลย
บ๊ายบายก่อน
ไปแล้ว
เดี๋ยวรอปีโป้สวัสดีค่ะ
สองอันเนาะ
ป่ะ
<laughs>
รอพี่คนนึงก่อน รอดบ่เนาะ
มาเลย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  ครับ มาเลยสวัสดีครับ เออ อะไรนะ
มีอ้วกด้วยนะดื่มนม
ฮะ เอออ่าป่าป่าป่ากลับบ้านกันเถอะสวัสดีบ๊ายบายคุณครูก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายครับอันนั้นก็บ๊ายบายก่อน
เล่นแค่แป๊บเดียว
เออเล่นเฉยๆอ่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายคุณครูอ่ะคุณครูคุณครูบ๊ายบายนู่นนู่นบ๊ายบายด้วยนู่น ของใคร ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะป่าป่าบ๊ายบายคุณครู อ่ะบ๊ายบายก่อนอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
ไม่เอามาไหม
เอามาเอามาเอามา
แต่ว่าลูกค้ามาไม่เจอ
ฮะ แล้วก็หาไม่เจอ
หาแต่พี่ข้าวอย่างเดียวเลย
แล้วก็หาอะไรไม่เจอนะ
โอเค
รถเคนอ๋ออยู่ในรถครับอ๋อพรุ่งนี้เอามาด้วยอ่ะบ๊ายบายใหม่บ๊ายบายอีกทีนึง บ๊ายบายอีกทีนึง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดีๆบ๊ายบายดีๆบ๊ายบายมองด้วยมองคุณครูด้วย อ่ะบ๊ายบาย
ทำไมไม่ไม่เอาลงมา
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาลงมาด้วยเนาะ เนาะเนาะเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาลงมาด้วยครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาลงมาด้วยนะ
นั่งแจ้งก่อนจะกลับมา
แล้วทำไมน้องก้าได้เปลี่ยนชุดล่ะ ฮะทำไมน้องก้าถึงได้เปลี่ยนชุดครับ
กินนมแล้วจะอ้วกไข่
อ๋อกินนมแล้วอ้วกใส่ อ๋อ แล้วพี่ขวัญล่ะสนุกไหมคะ
แล้วว่าไงสนุก
สนุก พี่ขวัญสนุกมากพี่ขวัญไม่เป็นไรเลย
เก่งมากเก่ง
หนูว่าหนูปอบน้อง
เหรอ
น้องไปผิดทางน้องไปผิดทางหนูก็เรียกกูก้ากูก้า
นี่ไง น้องไปผิดทาง อ่ะเหยียบขึ้นไปเหยียบขึ้นไป
กูก้า หนูเรียก
ให้พ่อนั่งด้วยได้ไหมน้องกะ
ไม่ได้อะไรมาแล้ว
ได้ หอยจะไปทำหอยทอด
หอยทอด
เอาตามรถก่อนรอด
โอ้ยทำไมไม่ไม่ไม่จอดไม่ไม่ไม่จอดรถยืนรอน้องก้า
ให้พรุ่งนี้ให้พ่ออ้อยยืนรอไหมเนาะ พรุ่งนี้ยืนรอที่ที่ลงหน้าโรงเรียนเลยนะสัญญากัน
ตรงนี้ตรงนี้ก็
แปะมือก่อน
ที่ออฟฟิศ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็อะไรด้วยแล้วก็เอารถเรารถเคนเข้าไปด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเคแปะมือกันครับ แต่พรุ่งนี้เอารถเคนเข้าไปด้วย
ลงไปเลย
เอาใส่กระเป๋าไว้เลยถ้างั้นเอาใส่กระเป๋าไว้เลยใส่กระเป๋าไว้เลย
ถ้าเขามีดินให้เล่น
เอาเอา
รีบเอารถเคนมาเล่นเลยนะ โอเค
ถ้าคุณครูให้เล่นใช่ไหม
ใช่
ก็เอามาเล่นเลยอ่ะน้องก้าใส่กระเป๋าไว้เลยครับ
แต่ว่าเอาคันเล็กก็ได้ ซื้อคันเล็ก
อืมเพราะอ้อย
ครับ
เพราะว่า
ตอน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 มีดินมันก็จะเอารถดำไปดูไปทำเลย
โอเค
มันก็จะทำจะเอารถดำไปทำกับดิน
มันที่โรงเรียนมีดินไหม
จะทำจะทำรถ
นี่
จะทำรถดำเป็น
นี่ เฮ้ยหนูจะบอกมันมีทรายให้เล่นตรงนั้นด้วย
ดิน ดิน ดิน
เหรอ อ๋อ น้องก้าได้ไปเล่นทรายไหมครับ
แล้วมันก็มี
ไม่ทำ
ทรายอยู่นี่
หินด้วย
เอาไปยืนดูสิกับพี่ขวัญที่พี่ขวัญนะแม่อีฟหยุดก่อนแม่อีฟหยุดก่อนอ่าน้องก้า
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรง ตรงนี้
ตรงนี้
ดูสิ
กูกล้าดูดูดู
ตรงนี้ตรงนี้มีทรายอ่ะอ่ะดูดูตรงนี้มีทรายมีตักได้
อ่าน้องก้าไปยืนดูกับพี่ขวัญสิ ตรงไหนมีทราย
โอ้
นี่มีทรายมีสไลเดอร์ด้วย
ตรงนี้มีทราย นู้นตรงนู้นก็มีทรายด้วยน้องก็อยากเล่นตรงไหนก็เอามาตัก
โอ้พรุ่งนี้เราเอารถเคนมาได้ไหม เอามามาลุยทรายเลยไหมน้องก้า
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ
เนาะโอเคเนาะ
แล้วก็เอาที่ตักเขามีที่ตักให้เล่น
เห็นไหมเห็นทรายไหมนี่
มีที่ตักให้เล่นด้วย
ใช่
พี่ขวัญเป็นเจ้าของ
กูก้า
พี่ขวัญเป็นคนเรียนที่นี่บ่อยแล้ว
อะไร
พี่ขวัญรู้ทุกที่เลย
กูก้าดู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 บ้านนั้นน่าไปกินไหมน่าไปกินอาหารไหมอันนั้นละน่ากูกล้าไปกินไหม
อืม ไหนร้านอาหารตรงไหน
นั่นไงร้านอาหารสองอัน
บ้านนั้นใช่ไหมที่เป็นกระท่อมบ้านนั้นใช่ไหม
อ๋อ เป็นร้านร้านค้า
กระท่อมเนาะ
อ๋อกระท่อมน้อย
เป็นร้านค้า
กระท่อมน้อยทำแต่
นี่เนี่ยตรงนี้อาหาร
อ้าวเด็กน้องก้ากินน้ำก่อนครับ
ตรงนี้มีทรายแล้วก็ตรงนี้ก็มี
น้องก้า น้องก้าครับ
มีทำมีทำไมไม่เอาเราแกลงลงไปด้วย
ครับ อ๋อเมื่อเช้าแม่อีฟลืมครับแม่อีฟขอโทษครับ
โอ้พ่อโอ้ยลืมเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปด้วยนะ ใส่กระเป๋าไปเลยนะครับ
โอ้ย
อ่ะ กินน้ำด้วย
มีทำไมไม่จอดรถรอน้องยืนรอน้องกา
ตอนไหนล่ะครับ
อ๋อ ต้องให้รอที่นี่ด้วยนะ เดี๋ยวจะจอดรถตรงนี้เลยนะ ให้น้องก้าเห็นเลยนะ
อ๋อหมายถึงพรุ่งนี้เหรอ
ไม่ไม่ต้องก็ได้
เออ
ต้องไปจอดที่ออฟฟิศแล้ว
อ่าโอเค
ออฟ
ก็อยู่ในออฟฟิศแล้วก็
รอ รอที่ออฟฟิศได้ไหมน้องก้า
และ
ได้ไหม
แล้วหนูก็จะไปเล่นออฟฟิศโอเค
ฮะ ให้พ่อโอ้ยรอกับมีอีฟรอที่ออฟฟิศได้ไหม
หนูอยาก เพราะหนูอยากไปเล่น
ไม่ได้
ให้รอตรง
ออฟฟิศน่ะ
ไป
ไหนล่ะ
หนู
ยืนยืนรอนะ
วันหยุดหนู
ไปยืนรอหน้าโรงเรียน
เพราะวันหยุดหนูอยากไปเล่นออฟฟิศ
แล้วก็แล้วก็ก็
โอเคโอเค
ปูเพ
เรียนจบแล้วก็
โย
แล้วก็เรียนแล้วก็เรียนจบ แล้วก็ก็
จะได้ออกมาหาพ่อโอ้ยกับแม่อีฟเลยใช่ไหม
มันก็มันก็ออกมาปึ๊บ ปึ๊บกลับบ้าน ยังยังยัง ยังยังใช่ไหม
ครับ
ครับ
มันก็ก็บอกว่า
ยัง
ยัง
อ่า
มันก็ก็
อ๋อ
เออ
เออ
โอเคโอเค
ต่อไปให้จอดรอแล้วก็นั่งรอเลยใช่ไหม
ใช
โอ่เค
แล้วแล้วน้องก้าเรียนเสร็จค่อยกลับ
เรียนเสร็จค่อยกลับเนาะ
โอเคนะ
แต่ว่าถ้าน้องก้าจะร้องไห้น้องก้าก็เดินออกมาแล้วก็พ่อเจอพ่อโอ้ยกับแม่อีฟก็จะไม่ร้องใช่ไหม
ใช่
ใช่ แล้วก็จะไปเล่นกับเพื่อนๆอีกใช่ไหม
ใช่
เพื่อนเพื่อนเยอะไหมเพื่อนเพื่อนเยอะไหม
ใช่ โอเคเพื่อนเยอะไหมครับ
เยอะดู
มันก็เรียนครึ่งวันเลย
ใช่เรียนครึ่งวันเย่ไปมือก่อน
เออเก่งมาก
หนูเรียนครึ่งวันเหมือนกั้น
เย เก่งมาก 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 no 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 no
no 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 เย้เย้เย้
แล้ว
เก่ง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 
เย้
เจออบเอื้อไหมเจออบเอื้อไหมครับ
เจอค่ะ
เจอ
เจอใช่ไหมคนที่เคยเล่นด้วยกันใช่ไหมครับ
โอ้เก่งมาก
ใช่
ใช่
ที่เราไปเล่นร้านกาแฟกัน
อ๋อ แล้วโอเปื้อเขาร้องไห้ไหมครับ
ไม่ อิงดาวก็ไม่ร้องไห้
โอเปื้อร้องไห้ไหม ร้องไหมโอเปื้อ
อิงดาว
ไม่ร้อง
อิง
เท้าเปื้อนหมดเลย
พรุ่งนี้น้องก้าต้องไม่ร้องไห้โอเคแปะมือ
พ่อเอ้ยพ่อเอ้ยอีกนาน
ก็กุย
วันนี้
หื
น้องก้าให้หนูจับยืนจับมือโอ้หนูรักกูก้ามากเลย
เยี่ยมมากพี่ขวัญเป็นพี่สาวที่เก่งมาก
เอ๊ะ
ดูแลน้อง
ดู
น้องก้าให้พี่พี่ขวัญจับมือน้องก้าตลอดเลยใช่ไหม
ปล่อยดู
อุ้ยไม่เหยียบเดี๋ยวพังครับ
โอเค
เหยียบ
ป่าป่ากลับบ้านกันเถอะ
เหยียบกระเป๋าของพี่ขวัญจิ
ไปแล้วนะ ออกรถแล้ว
จ้ะ
ไป
นะ
เอาน้องก้าเอารถเกมใส่กระเป๋าไว้ไป
ไปซื้อ ไปซื้อชุด
อืม
พรุ่งนี้จะได้
นักเรียนไปซื้อของเล่นกันเถอะที่ ดี ไอ วายรวมเพศ
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับบ้านไปกินข้าวก่อนพวกหิวข้าวแล้วก็ค่อยออกไปซื้อ
หรือว่าเด็กๆออกไปซื้อเลย
ไปกินข้าวก่อนไม่ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกันค่ะ
เออยังไม่ได้กินข้าวเลย ซื้อชุดมาให้ใหม่ด้วยนะจะบอกให้
แค่นี้
ชุดเหรอ
มันมันพังแล้วอ่ะ
แล้วรถ
เออเดี๋ยวซื้อใหม่ถ้าน้องก้า
แค่นี้มันหมุน
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปซื้อใหม่นะถ้าสมมุติว่า
มันหมุน มันหมุนไม่ได้แล้ว
สมมุติว่าพรุ่งนี้น้องก้าไม่ร้องไห้ที่โรงเรียน
มันหมุนอันอันมันหมุนนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ
เหรอโอเคโอเค
วันนี้หนูอยากไป
น้องก็อยากถือใหม่
ไป ซื้อวันนี้ก็ได
ได้ ถ้า
ถือ้
ถ้าไม่ร้องไห้จะซื้อให้ใหม่เลยโอเคไหม
ดำนะ
ได้สิกุ๊กกุย
ถือก็ดำนะ
ได้ แต่ว่าไปโรงเรียนห้ามอะไร
สีดำเหรอ
ห้ามร้องไห้แล้วพ่อโอ้ยจะรออยู่ข้างหน้านะ
โอเค
โอเค แล้วน้องก็จะแอบเอารถดำไปโรงเรียนด้วยใช่ไหม
ใช่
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 มันก็จะแอบเอามาเก่งกับพวกนั้นก็
ใช่
โอเค
ไอ้รถตามไป
โอเค
ไปเราไป ดีไอวายกันเถอะไป
ไปที่โรงเรียนด้วย
ดี ไอ วายกัน
มัน
นั่นข้างบนไม่ร้อนเลยใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามันมีอะไรนะ
เอ
มีแอร์อ๋อแล้วคุณครูก็ใจดีมากด้วยใช่ไหมครับ อ๋อน้องก้าพรุ่งนี้ น้องก้าบอกคุณครูว่าอะไรนะพรุ่งนี้น้องก้าจะอะไรนะ
จะจะมาอีก
จะมาอีกแล้วก็จะไม่อะไร
ไม่ร้อง
ไม่ร้องไห้ด้วย โอเค
โอ้ยน้องก็ไม่อยากเลยเพราะโอ้ยเอารถตาม ไปที่ ของที่ที่ ที่ของป้าโอ้ยอ่ะ
รถดำไหนของพ่อโอย
รถรถตามที่น้องก็เดินมาจาก ดอยวายวันนั้นน่ะ
อ๋อ
น้องก็ไม่อยากเอาให้ให้เอาไป
โอ้พ่อโอยไม่ได้เอาไปสักหน่อยมีแต่แม่อีฟเลยเอาไปนะเมื่อวานนะใช่ไหม
ใช่
แม่อีฟเอาไปที่ไหนครับ
ที่
ที่ปราสาท
ใช่
เมื่อกี้น้องการนั่งรอเพื่อนๆเขาทำอะไรกันอยู่ครับ เพื่อนๆเขานั่งทำอะไรเพื่อนน้องการอะ
น้องก็ก็ก็ยังนั่งรอแม่อีฟอยู่นานนั่น นาน
นานไม่มาสักทีใช่ไหม
ใช่
โอ้ต้องพรุ่งนี้ต้องมาเร็วกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเพื่อนๆคนอื่นเขาทำอะไรกันอยู่ครับ
เราเล่นอยู่
เขาเล่น แล้วน้องการได้เล่นกับเขาไหม
มา ได้
ได้ เขานั่งกินข้าวกันอยู่หรือเปล่า เมื่อกี้เขาได้นั่งกินข้าวกันไหม
ใช่
ใช่
ได้
ได้อ๋อแต่น้องก้าไม่ได้กินเพราะว่าน้องก้า
เพราะว่าน้องก็
เรียนแค่ครึ่งวันเนาะ
เพราะว่าน้องก็จะ จะจะ จะจะนั่งรอแม่อีฟ
ใช่
คุณครูบอก
คุณครูบอกว่าให้นั่งรอแม่อีฟใช่ไหมครับ
ใช่
อืมน้องก้าก็นั่งแบบไม่ร้องไห้เลยใช่ไหม
แล้วแล้ว น้องก้าก็ บอกว่า อืม ก็บอก
เพื่อนๆเขา bye bye น้องก้าด้วยนะเมื่อกี้ใช่ไหมเพราะเอ้ยได้ยินเสียงเพื่อนๆบอกว่า
ใช่
bye bye แล้วน้องก้าได้ bye bye เพื่อนๆไหม
ไม่
อุ้ยน้องก้าลืมเหรอ นะน้องก้า bye bye เพื่อนๆใหม่สิ เร็วๆ ทำทีหลังก็ได้นะอ่ะทำให้ดูหน่อยทำยังไงแต่ว่าน้องก้าสวัสดีคุณครูใช่ไหมเมื่อกี้ ได้สวัสดีไหม
สวัสดี
สวัสดีแล้วก็ bye bye คุณครูด้วยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ bye bye เพื่อนๆด้วยนะครับโอเคไหม
โอเค
โอเค เพื่อนๆน่ารักทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็นิสัยดีทุกคนเลย
ใช่
โอเค เดี๋ยวไปเล่าให้ปู่ปู่ฟังด้วยนะครับ ให้ย่าให้แม่อีฟฟังด้วยนะครับ โอเคไหมครับ น้องก้าหิวข้าวไหม ฮะ น้องก้าหิวข้าวไหม
หิว
กินอะไรดี กินกุนเชียงไหมพ่อไปซื้อกุนเชียงให้
กิน
โอเคเราไปซื้อกุนเชียงกันนะ สวัสดีครับกล้องก่อน สวัสดีครับก่อนทำมือสวัสดีครับกล้องก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับวันนี้
บ๊ายบายครับ
จบการรายงานวันนี้แล้วครับพูดสิ